มาต่อกันที่ลาวพัฒนาของแม่นางเงือกประจำวันนี้ครับ 17 เมษายน 2566 แม่นางเงือกให้เด่นที่ 1 7 2 1 7 2 2 ตัวมีอะไรบ้างมี 17 12 72 นะครับแล้วก็เบิ้ล 11 77 22 3 ตัว 172 ละ2 722 เลขคือรัฐบาลไทยแท้ครับพี่น้องครับ1771แล้วก็มีเบิ้ล อ้าวนี่คือแนวทางของ แม่นางเงือกประจำมื้อนี้ครับลาวพัฒนา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บักมี่น้อยอีสานแอ๊บแบ๊วด้วยนะครับเด้อ เพิ่นมีแนวทางส่งมาจังซี่ล่ะมีน้อยก็จะมาประชาสัมพันธ์มาบอกกล่าวเล่าแจ้งให้พี่น้องได้รับทราบต่อเพื่อเป็นการลุ้นนะครับ เป็นการเสี่ยง เพื่อความสนุกสนานแล้วก็เพื่อความบันเทิงแล้วก็เพื่อความร่ำรวยนำนะครับอันนี้คือแนวทางของแม่นางเงือกลาวพัฒนามื้อนี้ครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับ